มันไม่ใช่แล้ว เงินห้าพันสภาพรถมาดูดิโอ้ยตายเลยถ้าอย่างนี้ สภาพดูดิห้าพันซ่อมไปหัวทงหัวเทียนก็ไม่ได้ใส่ไปให้สายไฟก็ลื้อ โอ้ยตายตายสภาพอย่างนี้ ห้าพันขี่ได้ที่ไหนเนี่ยเอาไปจอดดูนี่จะใช่เครื่องมันไหมเนี่ยเอามาเอามาทำอ่ะ
เครื่องเครื่องเข้าแล้วเครื่องเข้าแล้วครับ
เครื่องเขาดูดิน้ำมันยงน้ำมันย้อยนี่เครื่องสภาพทำเครื่องให้อย่างนี้เลย
นี่นี่ถอดเครื่องมาแล้วเนี่ยเราถอดเครื่องถอดเครื่องที่จะทำเนี่ย
ดูดิสายไฟนี่จัดระบบสายไฟใหม่ดูระบบสายไฟนี่นี่ห้าพันทำไปสภาพนี้หรือ ตายเลยอย่างนี้ห้าพัน
ช่างผมก็ไม่มีขึ้นเนาะ
โอ้ยสภาพดูร้านถ้าซ่อมอย่างนี้
ผมไม่ซ่อมแล้วตอนนี้ผมทำแต่ยางอย่างเดียวแล้วจะช่าง
โอ้ตายเลยครับ แล้วอย่างนี้จะยังไงเนี่ย ผมไม่ยอมนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เรายังไงเราจะเอายังไงอ่ะ
ไม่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 งั้นต้องทำให้เครื่องคันนี้ติดให้ได้เหมือนเก่า
โอ้มันก็มันเครื่องมันน็อกมานะนะ
นอกมายังไงก็ผมมาทำเครื่องไปอยู่ห้าพันเขาเสียไปอยู่ห้าพันอยู่ ห้าพันได้สภาพอย่างนี้เนี่ยนะรถที่เอามาซ่อมดูสภาพ โอ้ยอย่างนี้ก็ตายเลยครับร้านอะไรเนี่ยโอ้ตายเลยอย่างนี้ สภาพอย่างนี้ห้าพันซ่อมดูในเครื่องมารถยังใช้งานได้พอไปขี่ได้สามสี่วันกลับมา เอามาให้มาซ่อมมาให้อย่างเก่าสภาพเละยิ่งกว่าเก่าอีก โอ้ย ดูดิฝาไอไอไอกาบมันเนี่ยมาสภาพดูเอามาทิ้งไว้ให้หรือไปขนาดนี้
เอายังไงแต่ผมไม่มีช่างตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ทำแล้ว
ไม่มีช่างอะไม่ได้แล้วลุงก็ผมเอามาผมเสียตังค์ไปแล้วอ่ะ ไม่งั้นลุงก็ต้องคืนตังค์ผมมา
โอ้แต่ผมคืนหมดไม่ได้หรอกอ่า
ไม่ไม่ได้ผมก็ผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วครับ สภาพอย่างนี้ซ่อมรถโอ้โหมายิ่งกว่าเก่าอีกอะ ห้าพันไม่ได้อะไรเลยแล้วเอามาดูเด็กขนาดเอามาทิ้งบอกว่ารถสตาร์ทไปติดไล่สายไฟให้ใหม่ดูสภาพสายไฟ เขาบอกว่าขนาดบอกว่าไล่สายไฟหมดทั้งคันดูสภาพสายไฟทำไว้ให้ โอ้อย่างนี้ผมไม่ยอมหรอกครับ
นี่อะไรครับผม อะไรครับ
ยาง
ลมยาง
มันแลบออกมา
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเอายังไงเดี๋ยว
คืนตังค์ผมมาเลยครับไม่งั้นผมไม่ยอมหรอกครับ ถ้าสภาพอย่างนี้ผมไม่ยอมแน่ดูสภาพรถผมถ่ายรูปไว้หมดแล้วเขาก่อนนี้ผมเอามาทิ้งผมก็ถ่ายไว้เนี่ยสภาพรถอย่างเงี้ย ผมถ่ายไว้หมดแล้วเนี่ย เฟรมมันมาดีๆดูดิแกะไว้โอ้โหเนี่ยอย่างนี้นะ
ไม่เฟรมเฟรมเฟรมมันเขาเฟรมเขาได้ละหมดแล้วเฟรมอ่ะนะ
มันมาสภาพแรกไม่ใช่อย่างนี้เลยพี่
ประมาณนี้
ไม่ใช่อย่างนี้เลย ดูดิสภาพเครื่องใส่ดูดิน็อตน็อตใส่ไว้ครบที่ไหนนี่ ถอดไว้ดิดิน็อตมีอยู่ไหนเนี่ยมีน็อตอยู่ไหนเนี่ย
เอาผมคืนผมคืนให้สองพัน
โอ้ย
นะ
ไม่ยอมนะครับอย่างน้อยผมต้องได้สามพันนะผมถึงจะยอม สภาพอย่างนี้โอ้โห
สองสองพันสองพันก็แล้วกัน
ไม่ได้ผมก็ไม่ยอม
เพราะว่าเครื่องมันน็อกมาจะให้ผมผมไม่เต้น
ผมก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับ เครื่องน็อกมาผมให้เอามาทำเครื่องแล้วกลับไปขี่ได้สามวันพังแล้วกลับมาให้ทำสภาพอย่างนี้เนี่ยนะ
ปกติอะเวลาเรา ข้างนอกใช่ปะมัน มันจะต้องมี อย่างการให้กับ
สภาพอย่างนี้นะครับนี่ดูรถครับ มาซ่อมไว้ห้าพัน คันสตาร์ทยังไม่มีไปให้เลยครับแล้วผมจะขี่ยังไง
อาจจะตาดูไว้ตรงเนี้ย
ก็คุณทำไมไม่ใส่ให้เรียบร้อยดูดิคันสตาร์ท
เอางั้นแล้วกันเอาเอาจบมาสามพันก็จบมา
โอ้ยตายเลยครับอย่างนี้
มามาเอาโอนโอนเลยเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีคุณ
เคลียร์กับลูกน้องผมเลยครับ
ไม่ผมผมโอนเงินผมโอนเงินเข้าบัญชีคุณเลยเข้ามือถือ
โอ้โหมันมันไม่ไม่ใช่แล้วเนี่ยผมว่ามาซ่อม ไอ้ทูเนอร์หมายเลขบัญชีเขา
เอาหมายเลขบัญชีมา